สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศนะคะการทำกิจกรรมนะคะหนึ่งจะทำชุดอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เจาะรูที่ข้างขวดพลาสติกทั้งสองใบ ให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามเซนติเมตร ขวดละสองตำแหน่ง โดยให้ตำแหน่งแรกอยู่สูงจากก้นขวดประมาณแปดเซนติเมตร และตำแหน่งที่สองอยู่สูงจากรูแรกประมาณแปดเซนติเมตร ดังนี้ค่ะ สองนะคะ ม้วนแผ่นปกพลาสติกใสตามความยาวให้มีลักษณะเป็นท่อให้มีขนาดพอดีกับรูที่เจาะจำนวนสองท่อ สองนะคะ ใส่น้ำเย็นลงในขวดใบที่หนึ่ง
อันนี้น้ำเย็น แล้วเส้นมันอยู่ไหนวะ
น้ำอุ่นลงในขวดใบที่สองค่ะ ให้ระดับน้ำสูงประมาณหกเซนติเมตรนะคะ
อืมผม
ขั้นตอนที่สามนะคะ นำท่อพลาสติกที่เตรียมไว้มาเชื่อมระหว่างขวดทั้งสองใบค่ะ
อยู่ข้างใน
มันแทงคนละอย่างกันแล้ว สี่ จี้ปลายธูปที่จุดแล้ว ที่กึ่งกลางของท่อพลาสติกอันล่าง ถือค้างไว้จนเห็นการเคลื่อนที่ของควันธูปดังรูป ห้าค่ะ สังเกตการเคลื่อนที่ของควันธูประหว่างขวดทั้งสองใบและบันทึกผล
ของควันธูปภายในขวด